ครับสวัสดีครับผมสวนสมิงบอนไซมาอีกแล้วครับผม วันนี้มาชมผลงานครับผมหลังจากที่ขุดมาได้2 เดือน ความเป็นไปเป็นมาของต้นไม้ เริ่มจากต้นตะโกครับผมตะโกต้นเล็ก ติดแล้วมีใบเยอะแล้วครับผม นี่วิธีชำของผม ยอดแดง บอกถึงอาการสมบูรณ์ครับผม สมบูรณ์มากๆเลย บางกิ่งก็ ยังไม่มีหรือไม่งอกก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ครับผมคือลงตัวแล้วตอนนี้1 2 3ลงตัวแล้วได้ชั้นล่าง ลงตัว กิ่งเล็กกิ่งไหนไม่ออกก็ตัดทิ้ง แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ สร้างใหม่ ครับสวยครับสวย ใบอ่อนๆแล้วก็มาถึงต้นข่อยครับผมข่อยใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์นี้ต้องสนามกอล์ฟอย่างเดียวครับผม หรือลานบ้านกว้างๆติดแล้วครับผม ตัวนี้ ตัวหล่อนี่ก็ติดแล้วครับ ยอดมาแล้ว ครับต้นสวยสะอาดครับผมไม่มีซาก พร้อมจะได้ตัดแต่ง วันนี้จะได้เริ่มต้น นี่ครั้งแรก ตัดแต่งกิ่งอ่ะตัดออกให้เริ่มต้นครั้งแรกอ่ะ วันนี้แหละ สวยมากๆเลย ตัวนี้สูง 3 เมตรครับผม3 เมตร บ้านหลังใหญ่ ดูสวยเสด็จนะหรือ สำนักงานอาคารใหญ่ๆครับผม แล้วก็มาตะโกครับผม ต้นนี้ก็พร้อมแล้ว ติดสมบูรณ์แล้วพุ่มใหญ่แล้ว พุ่มใหญ่ ก็ขุดมาได้ จะครึ่งปีแล้วต้นนี้ ครึ่งปีแล้วเกือบปีแล้ว วันนั้นขุดมาได้1 2 3 3ต้นนี้ครับผม ตะโกอันนี้ตะโกบอนไซต้นเล็กไซเล็ก โดยรอบแล้ว ตะโกบอนไซ ผมกะจะเอามาทำเสียบหนูครับผม แต่ ก็เริ่มจะ มีใบเยอะแล้ว แสดงอาการบ่งบอกว่าติดแน่นอน นี่ครับยอด แดงๆนี่ติดแน่นอนเลย ตุ้มสวยครับผม แต่ผมเอาตุ้มมาสูงเกินไปครับผมมันไม่สูงหรอก40 เซนสำหรับกระถางทรงสูง กระถางใหญ่ทรงสูง40 เซน 40-50 เซนประมาณนี้ครับตุ้ม เพราะว่าไม่อยากตัดรากแก้วทิ้ง คือราก ของเขาโชว์ดีครับต้นนี้โชว์ลึก ใครขุดต้นไม้ก็น่าจะรู้ ขุดไม่เป็นสับไม้คอขาดต้องการตุ้มเล็กๆตายอย่างเดียวเลย ครับผม ต้องเข้าใจต้นไม้ ต้นไม้ต้องการตุ้มใหญ่ก็ขุดตุ้มใหญ่มา การตัวเล็ก ก็ดูแล้วแต่สถานการณ์ครับผม แล้วก็มาถึง บอนไซ ใกล้จะจบแล้วครับผมยังยอดยังอีกนิดเดียวนี่ ยังอีก นิดเดียว โครงสร้างรอครับผม กระปุ่มกระปำธรรมชาติสร้างขึ้นมา ก็แต่งซากให้เรียบร้อยครับผม วันนี้มาดูต้นหมากเล็กหมากน้อยครับผม หมากเล็กหมากน้อย จีบสวยๆ วันนี้ยอดเยอะครับผมยอดมาแล้ว ยอดมาแล้ว ตัวนี้จะเอาสัก2 เมตร2 เมตรพอถึงยอดครับผม ระยะนี้เดี๋ยวนี้จากพื้นถึงต่อยอดบนเนี่ย1.50 เมตรครับ1.50 เมตรเราก็จะขึ้นไปอีก50 เซนพอ สูงมากก็ ไม่สวย เพราะว่าลำต้นมันมาเตี้ยแล้ว เดินรอบสักหน่อยครับผมเดินรอบสักหน่อย นี่สวยมากๆกีบร่องรากดี รากดี ถามว่าฝั่งนี้ทำไมไม่ออกมันต้องค่อยๆออกมาทีละข้างครับผมข้างนี้ยังสดๆอยู่ครับผมตรงนี้ยังสดๆอยู่ ต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าไม้เพิ่งล้อมมาได้2 เดือน ยังสดๆก็แต่ถ้าออกด้านเดียวก็โอเคเหมือนกันครับผม ก็แต่งซากขึ้นไปเลย เอาอะไรเอาเลื่อยมาเลื่อยเฉือนตรงนี้เฉือนชึบชึบทำซากแต่งร่องให้เขา สวยๆเหมือนกับด้านล่างธรรมชาติสร้างมา สวยมากๆ ตัวนี้ ได้2 เดือนครับผม2 เดือน 2 เดือนนี่แหละ จำได้อยู่วันนั้นไปเอาตัวนี้ได้หน่อไม้กลับมาด้วย ฤดูกาลหน่อไม้ออกประมาณนี้ ช่วงนี้ก็จะเข้าปีใหม่แล้ว เดือน ธันวาแล้วธันวา66มองภาพแล้วสวยครับผมต้นนี้สวยแน่นอนเลย รับประกัน ต้นหมากเล็กหมากน้อยครับผมมีหลายชื่อมากๆตัวนี้ครับผมต้นมั่งคั่งก็ใช่ นี่ ชื่อเขาจะเรียกส่วนมากก็เรียกต้นมั่งคั่ง แต่ ส่วนน้อยก็จะเรียก ว่า ต้นหมากเล็กหมากน้อย มีลูกด้วยครับผมต้นนี้มีลูก ผมได้เก็บลูกไว้อยู่ เก็บลูกไว้ใครต้องการลูก เอาไว้เพาะ ก็มีแบ่งให้ครับผม โลละ3.00 ครับผม ดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวดูด้านหลังครับผมต้นข่อยต้นนี้ดูด้านหลัง ตุ้มนี้น่าจะ70 เซนครับผม ตุ้มใหญ่70 เซน เนี่ยสงสัยจะยก5 คนนะ <laughs> แต่ถ้าใช้ลอกก็คนเดียวก็ไหวครับผม ต้องใช้เครื่องทุนแรง ตรงนี้ต้องใช้เครื่องทุนแรง สวยครับผม นี่คือ ต้นผุดครับผมพุดผาพุดผา ไม้ป่าราชนีแห่งดอกไม้ วันนี้ไม่มีดอกครับผม ต้องมีนา เมษาถึงจะมี ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วง มันไม่มีดอกต้นไม้ ต้อง ร่วงหมดแล้วก็จะขึ้นมาพร้อมกันกับใบเลยครับดอก ตามที่เคยดูมา ตัวนี้นะอยู่ป่ามันจะเป็นอย่างนั้น อยู่กับผมนี่ก็ ช่วงใบร่วงก็จะใบร่วง สวยครับสวย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวนสมิงบอนไซ สนใจสอบถามราคาได้ครับผม 0957458513 ครับ สวัสดีครับผม